เมื่อวานซืนเป็นวันแห่งทะเลหรือ 海の日 ซึ่งเป็นวันหยุดในญี่ปุ่น เราได้เรียนรู้ที่มาของวันนี้กันแล้ว แต่ว่ายังไม่ค่อยได้รู้ศัพท์เกี่ยวกับทะเลเลย ก็เลยอยากจะมาให้เรียนรู้ศัพท์เกี่ยวกับทะเลกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ ช่วงที่ญี่ปุ่นบังคับใช้ภาวะฉุกเฉินเนี่ย ผมก็ติดแงกอยู่กับบ้าน แล้วก็มีไอเดียบางอย่างแวบเข้ามาในหัวว่า อยากไปทะเล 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 อยากไปทะเลมากๆๆๆๆๆๆๆทั้งๆที่ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยมีความคิดแบบนี้เลย เพราะว่าบ้านเกิดดั้งเดิมผมเป็นคนสงขลา เราก็มีทะเลให้ไปเที่ยวเล่นได้ทุกสัปดาห์เลย ตอนเด็กก็ไปทะเลประมาณเฉลี่ยเดือนละครั้งได้ครับ ไปจนผมรู้สึกผมเบื่อนิดๆนะ ก็ทั้งสนุกแล้วก็มีความทรงจำที่ดีไม่ดีบ้างปนกันไป แต่ก็ไม่ได้มีความคิดที่อยากจะไปทะเลมากๆสักเท่าไหร่ จนกระทั่งไม่นานนี้นี่แหละครับที่รู้สึกเบื่อบรรยากาศรอบตัวจากการกักตัว ร่างกายก็เลยส่งสัญญาณมาว่าต้องการเปลี่ยนบรรยากาศครับ ตอนนี้ก็ยังออกไปไหนไม่ค่อยได้ แต่เราก็มโนไปก่อนแล้วกันว่าได้ไปทะเลครับ วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนไปท่องทะเลและเรียนรู้ศัพท์ที่เกี่ยวกับทะเลครับ เวลาไปทะเลแล้วเนี่ยเรานึกถึงอะไรบ้างค่อยๆนึกภาพไปแล้วเรียนรู้ศัพท์กันนะครับ เริ่มจากคำว่าทะเลที่เราได้เรียนไปเมื่อ2ตอนก่อนก็คือ อุมิ อุมิ ทะเล มีทะเลแล้วก็ต้องมีชายหาดนั่นก็คือซุนาฮามะ ซุนาฮามะ คำว่าซุนะเนี่ยแปลว่าทราย ถ้าดูจากคันจิก็จะเห็นว่าเป็นก้อนหินอยู่ทางด้านซ้ายกับคันจิตัวที่แปลว่าน้อยๆ ก็คือทรายเนี่ยก็คือเกิดจากการกัดกร่อนของก้อนหินกลายเป็นหินชิ้นเล็กชิ้นน้อยนั่นเองครับ ต่อไปคำว่าฮามะ ฮามะเนี่ยก็คือหาดหรือชายฝั่ง คันจิตัวนี้เป็นการรวมตัวของคำว่าน้ำทางด้านซ้าย กับคำว่าเฮที่แปลว่าทหาร ก็จำว่าชายแดนของทะเลเนี่ยมีทหารเรียงรายอยู่เป็นเม็ดทรายก็ได้นะครับ เวลาเราไปเที่ยวเล่นที่ชายหาดเนี่ยเราก็มักจะพูดว่าไปทะเลใช่ไหมครับ เราจะไม่พูดว่าไปชายหาด ภาษาญี่ปุ่นก็เหมือนกันเลย เขาจะพูดว่าอุมิเอกุ อุมิเอกุ แปลว่าไปทะเล เขาจะไม่ค่อยพูดว่าซุนาฮามะเอกุ ซุนาฮามะเอกุ ไปชายหาดกันสักเท่าไหร่ ฟังแล้วก็แปลกๆเนาะ ไปแค่ชายหาดแปลว่าไปไม่ถึงทะเลสินะ เวลาไปนั่งเล่นที่ทะเลเนี่ย เวลาคนน้อยๆ เราก็จะได้ยินเสียงคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งมาเรื่อยๆ ซ่าซ่าซ่า พูดแล้วก็อยากไปนั่งฟังเสียงทะเลเงียบๆสงบๆที่ทะเลบ้างครับ คลื่นภาษาญี่ปุ่นว่า นามิ นามิ คันจิตัวนามิเนี่ยเขียนโดยมีตัวน้ำอยู่ข้างหน้า แล้วก็มีคาวะ ที่แปลว่าผิวหนังอยู่ด้านขวา พอมารวมกันก็เลยกลายเป็นผิวน้ำ ก็เหมือนกับคลื่นที่เคลื่อนไหวอยู่บนผิวน้ำนั่นเองครับ แล้วนอกจากไปนั่งดูคลื่นหรือนามิที่ซัดเข้าฝั่งแล้ว เราก็ยังได้นั่งเล่นอยู่บนหาดทราย แล้วก็เจอคนเล่นทรายกันมากมาย การเล่นทรายทั้งหลายในภาษาญี่ปุ่นก็เรียกว่า ซุนะอาโซบิ ซุนะอาโซบิ การเล่นทรายก็คือแปลตามตัวจากคำว่าซุนะที่แปลว่าทราย กับอาโซบิที่แปลว่าการเล่น เลยกลายเป็นซุนะอาโซบิ การเล่นทรายครับ และการเล่นอีกอย่างหนึ่งที่ญี่ปุ่นนิยมเล่นเวลาไปเที่ยวทะเลในหน้าร้อนก็คือ การปิดตาตีแตงโม ซึ่งภาษาญี่ปุ่นเขาจะพูดว่าซุยกาวาริ ซุยกาวาริ คำว่าซุยกะเนี่ยแปลว่าแตงโมก็เหมือนกับเสื้อยี่ห้อแตงโมสังเกตไหมครับเขาจะเขียนว่าเป็นซุยกะซุยกะอยู่ตลอดเวลา แล้วก็คำว่าวาริ วาริที่แปลว่าแบ่งแยก ก็คือเวลาตีแตงโมแล้วเนี่ยแตงโมก็จะแตกออกเป็นหลายๆส่วนออกมาครับ วิธีเล่นปิดตาตีแตงโมหรือซุยกาวาริก็คือคนเล่นเนี่ยจะต้องผูกผ้าปิดตาเอาไว้ แล้วจากนั้นคนอื่นๆก็จะจับคนเล่นมาหมุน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  คนเล่นก็จะไม่รู้ว่าทิศทางไหนคือทิศทางที่มีแตงโมอยู่ถูกไหมครับ จากนั้นก็ค่อยๆฟังเสียงเชียร์จากคนรอบข้างเอาว่าต้องเดินไปทางไหน คนเชียร์ก็อาจจะบอกไปคนละทิศคนละทาง ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนเล่นหรือคนปิดตาเนี่ยอยากจะเชื่อใคร แล้วพอถึงจุดที่จะต้องตีเนี่ย จริงๆตีหลายครั้งก็ได้แหละ แต่ก็แล้วแต่คนว่าเขาจะกำหนดกฎกันเข้มงวดมากแค่ไหน แต่ถ้าจะให้ดีก็คือต้องตีแรงๆครั้งเดียวเลยครับ แล้วแตงโมก็จะแตกออกมาเป็นหลายๆชิ้นครับ หลังจากนั้นทุกคนก็สามารถเอาแตงโมมากินได้อย่างอร็ดอร่อย เหมาะกับหน้าร้อนมากๆ ในตอนนี้ก็มีศัพท์มากมายที่เกี่ยวกับทะเลรวมถึงคันจิด้วย ถ้าอย่างไรก็จะพยายามอธิบายวิธีจำคันจิแบบนี้ให้มากขึ้นครับ เพื่อจะได้จำตัวคันจิได้และผมก็จะได้เรียนรู้ไปเองในตัวด้วย วันนี้ได้เรียนรู้ศัพท์เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ เวลาเราไปทะเลแล้วมีคำว่าอะไรบ้างเราลองมาทบทวนกันหน่อยนะครับ ซุนาฮามะ ซุนาฮามะ หาดทราย อุมิเอกุ อุมิเออิกุ ไปทะเล นามิ นามิ คลื่น ซุนาอาโซบิ ซุนาอาโซบิ การเล่นทราย ซุยกาวาริ ซุยกาวาริ การเล่นปิดตาตีแตงโม แล้วถ้าคุณติดตามรายการให้ Japanese มาตั้งแต่ episode ที่ 1 คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด 562 คำและสำนวนครับ แล้วอย่าลืมติดตามคำศัพท์เราก็ดูคันจิได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายนะครับ แล้วก็ติดตามรายการให้ Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Facebook Spotify YouTube และ Podbean ครับ แล้วถ้าชื่นชอบรายการให้ Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน มาตาไอมาโช สวัสดีครับ